ฝากกดติดตามช่องแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ย ย้ำอีกที เก้า คู่นะครับ คู่นิวคาสเซิลกับซิตี้เนี่ยคือ VIP นะครับ ก็รับทีเด็ดได้ในกลุ่มนะครับ ส่วนนอกจากนั้นเนี่ยพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเลสเตอร์คู่นี้เชียร์อาร์เซนอลครับฟันธงอาร์เซนอลชนะ สามศูนย์ และสกอร์สูง คู่สามนะครับเชลซีเจอไบรตันคู่นี้เชียร์เชลซีครับฟันธงเชลซีนะ สามหนึ่ง และสกอร์สูง คู่สี่ครับฟอเรสต์เจอฟูแล่มคู่นี้เชียร์ฟูแล่มครับถือสองมุมน่าจะจบ หนึ่งหนึ่ง และสกอร์ต่ำคู่ห้านะครับวูฟเจอลิเวอร์พูลคู่นี้เชียร์ลิเวอร์พูลเลยครับตอนชั่วโมงนี้เนี่ยไม่เชียร์ก็อย่าไปส่วนนะครับฟันธงลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง และสกอร์สูง คู่หกนะครับ บาเยิร์นเจอเลเวอร์คู่นี้ถือสองมุมครับเชียร์เลเวอร์ฟันธงจบ สองสอง และสกอร์สูงนะครับคู่เจ็ดครับอูดิเจออินเตอร์คู่นี้ให้เชียร์ที่ทางด้านอูดิครับฟันธงจบ หนึ่งหนึ่ง และสกอร์ต่ำคู่ที่แปดนะครับโอซาซูน่าเจอบาซ่าให้เชียร์บาซ่าครับฟันธงบาซ่าชนะ สองศูนย์ และสกอร์ต่ำคู่ที่เก้านะครับโมนาโกเจอมงต์เปลลิเย่ร์เชียร์โมนาโกได้เลยนะครับฟันธงโมนาโกชนะ สามหนึ่ง และสกอร์สูงอันนี้คือแนวทางเก้าคู่ประจำวันนี้นะครับแล้วก็ให้เยอะกว่าช่องเราเนี่ยไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ให้ด้วยความชัวร์ด้วยไม่ใช่ให้มั่วๆส่งๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเรากด Subscribe ได้นะครับฝากกันด้วยคอมเมนต์ให้กำลังใจพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ